สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสาร ที่มาฝากท่านอีกนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็จะได้รับ ข่าวสารข้อมูลอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ ก็มีฟรีทุกเครือข่าย วงเล็บตามสิทธิ์นะครับ ก็จะมีของ One to Call ดี แท็ก True นะครับ ท่านที่ใช้ซิมของค่ายต่างๆ ท่านสามารถ ดู รหัสที่จะกด รับสิทธิ์นะครับ หรือว่าทราบสิทธิ์ของตัวเองได้ ตามที่ผมได้ ให้ไว้ ที่หน้าจอนะครับ อันนี้ท่านสามารถกด บันทึกหน้าจอ ไว้ได้นะครับ อันนี้ก็ ผมจะแจ้งไป ตามที่ได้บอกไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมี ข้อมูลในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น เช็คเบอร์ตัวเองที่ใช้อยู่ เช็คเบอร์ที่จะโทรออก เช็คโปรโมชั่นที่ใช้งาน เช็คยอดเงิน เปลี่ยนโปรโมชั่น นะครับ โอนเงินให้เบอร์อื่น โอนวันให้เบอร์อื่น หรือแม้กระทั่ง วันกำหนด ที่เราสามารถใช้ได้ถึงวันไหนนะครับ ซื้อวันเพิ่มวันได้นะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นของ True Move นะครับ อันนี้ผม ได้ทิ้งนิ่งไว้ให้ท่านเผื่อท่านจะ บันทึกหน้าจอแล้วก็ค่อยไปขยายเอานะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ นะครับ อันนี้ Happy ดี แท็ก นะครับ โอเคนะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ท่านสักครู่นะครับ เพื่อให้ท่านบันทึกหน้าจอ เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของ One to Call นะครับ One to Call เอ ไอ เอส นะครับ ก็จะมี ข้อมูล ที่ต่างกันนะครับ แต่ว่า ก็สามารถ อาจจะใช้ได้ถ้าหากว่าท่านอยากทราบนะครับ อันนี้ผม แยกเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อให้ท่าน ที่จะได้ บันทึกหน้าจอ สำหรับซิมที่ท่านใช้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามในช่องของแก้วใสใบเก่าหรือว่า Ruankaew suwunmongkon นะครับ อชอบก็หรือว่าให้กำลังใจก็กดแชร์กดไลค์ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ